คอร์สเรียน AutoCAD สองพันสิบแปด สาม ดี ขั้นพื้นฐานนะครับ ขั้นพื้นฐานหมายถึงมีการเน้นเทคนิคของ สาม ดี แบบ basic พื้นฐานนะครับไต่ระดับไปจนถึงการทดลองสร้างโมเดล บางโมเดลซึ่งใช้คำสั่งพื้นฐานในการสร้างโมเดลเช่นบ้านชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของคอร์สพื้นฐานก็จะมีสอนเป็นบทเรียนเหมือนกันสำหรับ AutoCAD นะครับ ก็จะไต่ระดับตั้งแต่บท หนึ่ง จนถึงบทที่ เจ็ด นะครับสำหรับคอร์สเรียนนี้ ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะปูพื้น สาม ดี นะครับ แนะนำที่คอร์ส AutoCAD สองพันสิบแปด สาม ดี นะครับ ส่วนใครที่สั่งคอร์ส สอง ดี ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมสั่งคอร์ส สาม ดี ไปด้วย เช่นเดียวกันนะครับ คอร์สเรียนนี้ถ้ารับเป็นลิงก์ดาวน์โหลด ลดจากหน้าร้านนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งได้ คนที่มีเวอร์ชั่นตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึง สองพันสิบเก้า ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ ใช้คอร์สเรียนนี้ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปทุกครั้งคือ อยากจะให้ใช้เวอร์ชั่นที่ตรงกัน ส่วนถ้ามันไม่มีเวอร์ชั่นที่ตรงกัน เดี๋ยวแอดจะแนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับคอร์สเรียนอื่นๆ